บ่อนการพนันจำนวนมากแต่ผมดูเหมือนว่าเป็นการจับปาหี่จับบูชายันแค่ช่วงฤดูการโยกย้ายเท่านั้นเองแต่ในพื้นที่ครับอยากให้ท่านผบตรได้ไปดูงานในพื้นที่ของบกนเก้าบ่อตกกุ้งครับเป็นการพนันชั่งน้ำหนักกุ้งมีได้เสียกันวันหนึ่งร่วมล้านบาทผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ วันนี้หารือท่านประธานสามเรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกครับขอฝ่ายโสตนำภาพขึ้นนิดหนึ่งครับในขณะนี้มีการจับบ่อนการพนันจำนวนมากแต่ผมดูเหมือนว่าเป็นการจับปาหี่จับบูชายันแค่ช่วงฤดูการโยกย้ายเท่านั้นเองแต่ในพื้นที่ครับอยากให้ท่านผบตรได้ไปดูงานในพื้นที่ของบกนเก้าบ่อตกกุ้งครับเป็นการพนันชั่งน้ำหนักกุ้งมีได้เสียกันวันหนึ่งร่วมล้านบาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปดูเนี่ยมีการพนันกันอย่างชัดเจนแล้วเผลอๆเนี่ยถ้าบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่รู้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะเผลอๆเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็เข้าไปร่วมด้วยนะครับก็อยากจะฝากการจับบ่อนบูชายันปาหี่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไปไกลถึงบ่อตกกุ้งถึงร้านอาหารกันแล้วนะครับปล่อยปละละเลยขนาดนี้ได้ยังไงนะครับนี่ครับประชากรที่เข้าไปเล่นจำนวนมากครับมีได้มีเสียมีแทงกันเลขน้ำหนักคู่ขี้ เรื่องที่สองครับ หารือไปถึง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอชมเชยนะครับสำนักงานเขตบางขุนเทียนโดยท่านผอ.พงษ์จักรินนะครับทำงานอย่างขยันขันแข็งวันก่อนเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นสสมาครับปลาโลมาอิราวดีตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้วครับที่เสียชีวิตในเขตบางขุนเทียน ยังไม่มีมาตรการจากทช.ที่ชัดเจนและมีแนวทางป้องกัน เมื่อก่อนมีคนพักผ่อนหย่อนใจวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปดูปลาโลมากันที่สมุทรสาครที่บางขุนเทียนแต่ตอนนี้ผมเป็นสสมาสามปีตายไปสามตัวแล้วครับในพื้นที่เพราะฉะนั้นแนวทางการป้องกันไม่ว่าจะเกิดเหตุด้วยเหตุใดทช.ต้องมีมาตรการที่เข้มแข็งกว่านี้เพราะท้องถิ่นไม่มีงบประมาณมากพอที่จะเข้าไปดูแลก็ฝากรัฐมนตรีท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาจริงจังกับเรื่องของสัตว์น้ำด้วยนะครับ เรื่องที่สามครับถึงพม.เช่นเคยครับเคยอภิปรายในงบประมาณวาระหนึ่งไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวว่ากันต่อแต่สิ่งที่อยากจะร้องขอไปยังพม.นั่นก็คือว่าท่านมีหน่วยงานใต้บังคับบัญชาของท่านคือการเคหะแห่งชาติดูแลที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย แต่ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องดูแลให้มันคุณภาพน้อยตามไปด้วยครับขอฝากการเคหะแห่งชาติได้เข้ามารับฟังความเห็นความทุกข์ทรมานของพี่น้องชาวเอื้ออาทรหนึ่งเอื้ออาทรสองเอื้ออาทรสามและแสมดำด้วยครับท่านประธาน